สวัสดีครับ ผมโค้ชเวชนิเวศแก้วแสงนะครับ โค้ชผู้รักษาประตูออนไลน์ วันนี้ก็มาเจอกันใน อี พี พิเศษ อี พี Special นะครับ เป็นการฝึกสเต็ปเท้าของผู้รักษาประตูเบื้องต้นแบบ Coordination Training คือการฝึกให้กล้ามเนื้อและระบบประสาทมีการทำงานที่ประสานสัมพันธ์กัน ให้มีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่ดีเป็นจังหวะขั้นตอน ก่อนอื่นที่จะลงไปในรายละเอียดก็คงต้องขอขอบพระคุณ ผู้สนับสนุนหลักบริษัท ว้าวสปอร์ต หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จำกัด โดยเฮียเทิด เทิดศักดิ์ วงศ์เซียงเพ็งที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด และขอขอบคุณผอ.จิ๋ว นิวัฒน์ นุ้ยสง่า จาก รีพับลิก สปอร์ตคลับ จังหวัดภูเก็ต ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ ต่อไปก็มาเข้าในรายละเอียดของเนื้อหาในเรื่องของสเต็ปเท้า หรือ Fast Step ของผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐาน การฝึกสเต็ปเท้าในลักษณะนี้จะทำให้ผู้รักษาประตูรู้ถึงจังหวะในการเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด รู้ถึงจังหวะ timing ในการขึ้นเซฟลูกฟุตบอล ในการฝึกควรฝึกตั้งแต่อายุน้อยๆตั้งแต่ เก้า ปีขึ้นไป เพราะมันจะส่งผลไปในอนาคตเมื่อเขาเข้าเข้าฝึกในระดับสูงขึ้นขึ้นไป หรือพูดง่ายๆว่ามันจะส่งผลให้กับเขาเมื่อเขาก้าวขึ้นสู่มืออาชีพในการฝึกซ้อม ซึ่งจะทำให้การฝึกซ้อมของเขามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ในช่วงแรกๆเขาอาจจะก้มมองเท้า แต่เมื่อเขาชำนาญขึ้น เราก็พยายามให้เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังเป้าหมาย และนี่คือ อี พี พิเศษ อี พี Special นำไปฝึกซ้อมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ